ค้างคาวครับ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ย้ำ ช่วย นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ ให้แม่นางมณฑา เขาบอกว่าในกลุ่มเรา ในทีมงาน ถ้าไม่ใช่ถ้ำนี้ ข้างในเป็นแก้วสารพัดนึก ให้หาพญาค้างคาว
อ๋อ
หาพญาค้างคาว
ก็น่าจะเป็นถ้ำนี้หรือเปล่า ที่เจ้าวาดรออยู่
แล้ว
แล้วก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ จระเข้แล้วก็พระพรหม ผมไม่ทราบว่าคืออะไรนั่นก็ให้อยากให้อัญเชิญไปไว้ที่สง่างามเหมือนกัน
โอ้โห
มีพระพรหมไหมครับในถ้ำนี้ฮะ พระพรหมที่มีจระเข้อะ
เนี่ยพระพรหมมีจระเข้ มีจระเข้ใต้ฐาน
ใช่ปะ
ใช่ค่ะนี่ไงจระเข้ใต้ฐานน่ะ
อ้าวอาจารย์
อืม
ตอนแรกว่าจะเป็นภาพอินเสิร์ตเฉยๆนะฮะไม่เอาเสียงนะครับตอนนี้กลายเป็นต้องเก็บเสียงแล้วครับ
ครับ
อาจารย์ลงมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ผู้ใหญ่เคยแอบพาอาจารย์มาก่อนไหมครับเนี่ย
ครับ
โหดไปอาจารย์
ไม่ทราบว่าผมนานนี้อะไรยังไงเนาะ
ฝั่งนู้นเหมือนมีหน้าแบบยักษ์ด้วย
เหมือนยักษ์ ใช่ครับปกติผมต้องทรงหงส์เนาะ ผมต้องมีหงส์มีช้าง
ครับ
อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ นะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แต่ท่านบอกมาคล้ายๆกับว่าต้องเชิญต้องทำให้ดูดีครับพระอาจารย์ครับผมบูรณะให้ดีครับ
อาจารย์
อ้าว
ค้างคาว
อันนี้นะฮะ อันนี้เหรอฮะ
เนี่ย ใช่ถ้ามองฝั่งฟุกอะ
อ๋อเจอแล้วค้างคาว
อินเสิร์ต